ผู้ชมครับเวลาเราพูดถึงผีเสื้ออาจจะเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่พอได้ยินชื่อปุ๊บอาจจะรู้สึกว่าก็พบเห็นได้ทั่วไปนะครับแต่นี่ไม่ใช่สำหรับผีเสื้อสมิงเชียงดาวซึ่งเคยพบที่ดอยหลวงเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เพียงแห่งเดียวในประเทศจากความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติจนที่นี่ได้รับการประกาศเป็นเขตชีวมณฑลของยูเนสโกแต่น่าเสียดายมากๆครับเพราะว่าเราไม่เจอผีเสื้อสายพันธุ์นี้มาแล้วกว่า 40 ปีเราก็เลยส่งคุณโกวิทบุญธรรมไปลงพื้นที่ครับไปดูแนวทางในการอนุรักษ์พันธุ์ผีเสื้อที่นี่และเผื่อว่าอาจจะโชคดีได้เจอกับเจ้าสมิงเชียงดาวครับ
แดดอ่อนๆในช่วงสายในพื้นที่ป่าดอยเชียงดาว เป็นช่วงเวลาที่ผีเสื้อหลายชนิดออกมากินดินโป่งที่หน่วยพิทักษ์ป่าศพห้วยผาตั้งนาเลาภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว ผีเสื้อหลายชนิดเป็นผีเสื้อที่พบเห็นได้บ่อย เป็นที่สนใจของผู้ที่เดินทางมาท่องเที่ยวและผู้ที่พบเห็น นี่คือผีเสื้อสมิงเชียงดาว เป็นผีเสื้อที่พบได้ที่ดอยเชียงดาวเพียงแห่งเดียว เป็นหนึ่งในแมลงคุ้มครอง 20 ชนิดของไทย แต่น่าเสียดายในปัจจุบัน เราได้เห็นเพียงซากของผีเสื้อชนิดนี้ เพราะปัจจุบันไม่พบเห็นบนดอยหลวงเชียงดาว แหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ
ปัจจุบันนี้เราไม่เจอ ผีเสื้อสมิงเชียงดาวเลยมาประมาณเกือบ 40 ปีแล้วครับ ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดที่เรา พบมาก็พบก็ประมาณปี 2524 นะครับ ก็เจอที่ โซนทางยอดดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ซึ่งผีเสื้อชนิดนี้ก็อยู่พื้นที่สูงนะครับเป็นหลัก ก็ มันมีขนาดใหญ่แล้วก็สวยงามนะก็เลย ถูกคน จับจ้อง
พิพิธภัณฑ์แมลงภายในสวนพฤกษศาสตร์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมแมลงมากกว่า 100,000 ตัวอย่าง และมีผีเสื้อมากกว่า 2,000 ตัวอย่าง นักกีฏวิทยาสะท้อนถึงปัญหาการศึกษาแมลงและผีเสื้อ
มีประมาณ 1% เท่านั้นที่เรารู้ชื่อวิทยาศาสตร์เพื่อจะมี
ถือว่ามีกลุ่มผู้สนใจเฉพาะกลุ่ม
ปีกมันจะมีแผ่นใสๆบางทีก็
ทั้งที่จริงแล้ว
เนี่ยมันก็คือยากที่จะอธิบายเหมือนกัน
ผีเสื้อและแมลงบางชนิด คือภาพสะท้อนของความสมบูรณ์ของผืนป่าและธรรมชาติ
เรื่องการอนุรักษ์ที่จริงแล้วในประเทศไหนก็ตามแต่เนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ลำดับสำคัญต้นๆ เพราะว่าถ้าเราอนุรักษ์ไว้แล้ว โดยเฉพาะผีเสื้อเนี่ยการที่จะรักผีเสื้อได้ก็คือต้องอนุรักษ์ป่า เพราะว่าเป็นแหล่งอาหารของผีเสื้อ ก็ถ้ามีเรื่องนี้แล้วมันก็คือ ทำให้คนประเทศนั้นสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะว่ามันเป็นที่มาของปัจจัยสี่ ทำให้อากาศดีด้วยคุณภาพชีวิตดีด้วย
นอกจากผีเสื้อสมิงเชียงดาวที่ไม่พบเห็นตามธรรมชาติ ผีเสื้อชนิดอื่น เช่นผีเสื้อไกเซอร์อิมพีเรียล ที่พบบนยอดดอยพระห่มปกอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นอีกชนิดที่ไม่มีใครพบเห็นมามากกว่า 10 ปี ปัจจุบันผืนป่าหลายพื้นที่ แม้จะสามารถฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับคืนมาได้ แต่สัตว์ป่า แมลง หรือแม้แต่ผีเสื้อ หากยังไม่มีการอนุรักษ์อย่างจริงจัง อนาคตเราอาจได้เห็นเพียงซากหรือภาพถ่ายเท่านั้น ว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์และสร้างสีสันความสมดุลให้กับผืนป่า โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน
รอบนี้คุณโกวิทอาจจะยังไม่เจอเดี๋ยวส่งไปอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อว่าจะได้เจอคือเจ้าหน้าที่เขายืนยันบอกว่าการไม่พบ 40 ปีเนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นการสูญพันธุ์แต่เสี่ยงแต่ก็ยังมีความหวังว่าวันหนึ่งเราอาจจะได้เจออีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่าธรรมชาติเนี่ยกลับมาฟื้นฟูตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ